คอใหญ่ครับ คอใหญ่ครับ มาครับพี่น้องครับ อุ้ย หากินมื้อแรกครับมื้อนี้ครับ โอ้โห โอ้ย นี่นะ นี่นะ จับเบิ่ง จับเบิ่ง จับอันนี้ก่อน
สวัสดีครับ พบกับหนุ่มอีสานบ้านป่าครับ หาอยู่หากิน เหมือนเดิมครับ มื้อนี้ออกหมายครับ มาทดลองหมายใหม่ครับ บ่ได้ออกโดนแล้วครับ เป็นเดือนละ เหมือนแต่ยากเวียกครับ ลองเบิ่งครับ ติดตามครับ ได้เหยื่อฮวกคือเก่าครับมื้อนี้
ใส่เหยื่อฮวกล่ะ นี่ครับพี่น้อง ฮวกหายากอยู่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหมายครับพี่น้องครับ เอาละ เท่านี้แหละ ใส่เหยื่อฮวกด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้สองคนครับ พรานอ่ำเพิ่นบ่ว่าง คาเวียกเพิ่น มาสองคนมื้อนี้ย่างนำกันเลยครับ จั่งได้เห็นกันจังๆ เลยครับมื้อนี้ คือเสียสนั่นพอ เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่ครับ หลังแรกครับ หลังแรก
ถ้ามันกินบ่หลุดก็ได้ครับ
<laughs> กินบ่หลุด เป็นคลอง คลองหน่อยครับ หากินแล้วเลาะบ้านเจ้าของนี่ละ ต้องไปไกลหรอก <laughs> บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องโดนแล้วครับ 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้องเอ้ย 3 อาทิตย์แล้วละ ลองเบิ่งครับ ปลาหยังมันขึ้นมาตอดว่าหั่น
ซิวเอา
เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง
ยามแลงคือยามแลง
ยามแลง ยามมันแลง
เพิ่นตัดเขาครับ ต้องเคลียร์ออกนี่
ตัดเขาใหม่ครับพี่น้อง ฝนตกบ่ นี่
ลมครับ
มันตกที่นี่
แม่นบ่
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก่อนครับ พุ้นละ ไปท่าลุ้นนำกันพุ้นละครับ เรากลับพุ้นละครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เรากลับนำกันเด้อครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ มีอยู่บ่ปลา คือมิด <laughs> เบิ่งทรงคือบ่มีปลาครับ เงียบครับ มีแต่น้ำ บ่มีปลา ยังบ่ทันเบิดดอกครับ ไปลุ้นนำกันอีกครับ พู้นครับ บ่ทันได้แต้มอยู่พี่น้องเอ้ย ย่านได้ปลากระป๋องอยู่
หัวของเบิ่ง
เอ้า เบิ่ง เบิ่ง ว่าจั่งใด ของคือดึงไปคักแท้ สิแล้วแล้วครับพี่น้อง สิเบิดแล้ว
พยาบาลจะมาหลอกคุณหมอ หรือหมอจะหลอกคุณพยาบาล
เบิดเลยครับพี่น้อง อันสุดท้ายครับนี่ พุ้นละ มาลุ้นนำกันครับ รอบดึกพุ้นละครับ หากินข้าวกินปลาก่อนครับพี่น้อง บ่ได้กินดอกปลา ปลาบ่มีครับ ลุ้นนำกันครับ
ปลากระป๋องครับ
รอบแรกครับ ดึกจักหน่อยครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ยามรอบแรกนำกันครับ เบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ครับ เอาสมวกมานำครับมื้อนี้ครับ ถือสมวกมานำ หา
ผิดพลาด
ผิดพลาด
หาแผนสำรอง
เป็นจั่งใด คือแน่อยู่บ่ พอได้กับข้าวเช้าบ่เฮา บ่ได้ก็เปลี่ยนแผน
อีสานครับ
ได้แล้วพี่น้อง คือเงียบแฮงครับพี่น้อง หมวกก็อยู่ซื่อๆ ตัวนี้หล่อน เป็นไงเนี่ย บ่าว หล่อน
คือหล่อนวะ
บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยบ่ครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วบ่ เอาแล้วบ่ นะครับ ครับ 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 คอใหญ่ครับ คอใหญ่ครับ ครับพี่น้องครับ อุ้ย หากินมื้อแรกครับ มื้อนี้ครับ โอ้โห
กระมวก กระมวก
โอ้ย นี่นะ นั่นนะ นั่นนะ จับเบิ่ง จับเบิ่ง จับอันนี้ก่อน นั่นน่ะ เห็นบ่
ครับ พอได้ช็อตเด็ดอยู่ครับ ส่ำนี้ก็ลงแล้ว ฮะ
ยอดเอง หลุดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ผ่าน คือสิบ่เห็นมันอีกดอกครับพี่น้อง
หลุดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยำดอก น้อง
วางสิดึงลงผีเดียว เห็นพุทธ
นี่แต่หลุดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ว่าไปกินข้าว
ท่านเห็นตัวอยู่ ปลานี่จักรูปร่างจังไดครับ
เห็นอยู่ตัวหนึ่งครับ
เห็นอยู่ตัวหนึ่งหั่น ปล่อยคืนเลยละ <laughs> เห็นอยู่ตัวหนึ่ง ปล่อยคืนตัว จับบ่ได้เนาะ
ตัวน้อยกูว่าดอก
เอาครับ เอาครับ อยู่ครับ เอาละครับ เอาละครับ ยกที่ล่ะ
ให้เบิ่งแอคชั่นก่อน
อยู่บ่ โอ้ย หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อุ้ย ใส่ปลาคอครับ ปลาคอ อุ้ย ใส่ใหญ่อยู่ครับ
ใส่สวยอยู่ครับ
ใส่สวยอยู่ ใส่เบ็ดมื้อนี้ก็พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แต้มแล้วครับ เห็นโตแล้ว โอ้ย อย่าปล่อยมันติ เห็นแล้วตัวหนึ่ง <laughs> โอ้
ได้ลงแล้วสอง ตัวนั้นหลุด ได้ลงเป็นหมู่ ไอ้ตัวนี้ยังได้ลงอยู่ พอได้ป่น
ถือว่าประสบความสำเร็จเลยล่ะ
ได้คอนเทนต์
ครับน้องครับ ปลายังอีกเนาะ เอาแล้วครับ ไปยกมั้งเบา ยกมาพี้เด้อ พุ่นครับ เยืบเยืบอยู่พุ่นครับ
ใช่ละ
ค่อยๆ ค่อยๆ เอ้ย สวยงามอยู่ งามอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ละ ย่างนำกันมาได้เบิ่งช็อตเด็ดสิแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พอได้ป่นอยู่ครับ
มื้อเช้าก็สิโดนพุ่นแล้ว บอกฝรั่งเศส
รัสเซียบ่
รัสเซียบ่เอา เอายูเครน ยูเครนบ่เอา เอาฝรั่งเศส
ยามแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สามแต้มครับ ได้สามแต้ม ได้สามแต้มครับ พอได้ป่นอยู่
ฝั่งพี้คือแฮงได๋ จั่งใด๋คือกินเบ็ดกินหยัง
ข้าวบ่หล่นเลย เอาทุกอย่างครับ ข้าวบ่หล่นเลย เฮ็ดขนมครับ
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนครับพี่น้อง พ้อกันมื้อเช้านะครับ สวัสดีครับ เช้าแล้วครับพี่น้อง หายามเบ็ดนำกันครับ ย่างผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ บ่าวดีเพิ่นบ่ว่างครับ คายากเวียกเพิ่นครับ เพิ่นไปหยอดยางเพิ่นครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ ซื่อๆ เลยพี่น้อง บ่ผ่านครับพี่น้อง บ่ผ่าน โอ้ย ไปลุ้นทางพุ้นอีกครับ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้มๆ ครับ ย่างบ่ได้ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ปลดปลาก่อนนะพี่น้อง มีแต้มแล้วครับพี่น้อง มีแต้มแล้ว อันนี้ยังคือลากไว้จังซี่เนาะพี่น้อง โอ้ ถืกปลาแล้วครับ ปลาถืกแล้ว ปลาดุกครับ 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 ใช่ล่ะ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้ พี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลดปลาก่อนพี่น้อง มีสองแต้มแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับ ไปครับ โอ้ ตัวนี้เหยื่อบ่หล่อนเลยครับ ครับ คนนี้ครับก่อน โอ้ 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 คันโกงครับ คันโกง อิหยังครับพี่น้อง คันโกงครับ คันโกง อิหยังครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง มาลุ้น อุ้ย หลุดบ่ ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้อง นั่นครับ ตายแล้วครับ หมานอยู่ครับ เช้านี้ครับ ปลดปลาก่อนพี่น้อง ได้สามแต้มเลยพี่น้อง ผ่านอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่ ยังบ่ทันเบิดดอกครับ ปุ้น ย่างไปทางพุ้นอีกครับ มาสมุนก็แล่นนำดีแฮง ไปพี่น้อง พุ้นไปลุ้นฝั่งพุ้นแล้วครับ ไปครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ ปลาหยังครับนี่ครับ ปลาหยังครับ ใส่ละ โอ้โห ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ใส่สวยเลยครับ ปลดปลาก่อนครับพี่น้องเอ้ย บ่มีไผถือกล้องให้ครับ มาพี่น้องครับ ดี บ่าวดีมันย่างมานำก่อนครับ ให้มันปลดปลาพอดีเลยครับนี่
คนตื่นสวยครับ
ตื่นสวย จักเป็นใครหยังดอก
เฝ้าระวังอยู่ครับ นี่ตกออก ตายจน
นี่พี่น้อง ผลงาน
ปื๊ด คือสิม่วนแท้เจ้า
เบิ่งครับพี่น้อง ไปยังครับ <laughs> ดึงกระแตพุ้น พุ้น โอ้ย เบิ่งครับ ปล่อยวะ อ๋อ ปลด ปล่อย ปล่อยครับพี่น้อง หน่อยแฮงครับ ถ้าเอาปีหน้า ที่นี่ว่ามันฮอยปลาบืนแท้ว่ะ มันบืนอยู่ได้นี่เนาะ
กำนันสิบืนอยู่บ่ กระโดดเอาติ แป๊บเดียว
ไปครับ <coughs> ปล่อยมันไปมัน ใหญ่โพด เอาครับพี่น้อง
เอาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับนี่ครับ
นี่ครับ
ปลาดุกครับ ปลาดุก <laughs> ไม้นี่ครับ ผ่านอยู่พี่น้อง ย่างนำกันจังซี่ละ มันม่วนจังซี่ละ ดึงขึ้นมา ดึงดึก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 บ่
ตอนแรกมันบ่ติดบ่ตี
บรรยากาศ บรรยากาศ ฟ้าครึมครึม
กินดอกปลาค่อใหญ่ พอหากินได้ แต่ปลาค่อน้อย อุ้ย หนาทองไหม
เร็วเร็ว เร็วแล้วครับ เบิด ไปครับ แล้วแล้วพี่น้อง พอได้ป่นอยู่มื้อนี้ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ หนุ่มอีสานบ้านป่าครับ หาอยู่หากินครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับ กดกระดิ่งนำครับพี่น้อง นะครับ มีส่ำนี้แล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ